สวยงามไหม สวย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 งาม สวยงาม สวยงาม นี่ วันนี้เรามาถึงโคราชแล้วนะ ถึงโคราชแล้ว วันนี้ โอ้ ทัวร์อิสานจังเลยอะ ทัวร์อิสานจังเลยนะ นี่ อันนี้มาถึงโคราชละ โคราชจักราช คืนนี้จะนอนนี่แหละ คืนนี้จะนอนนี่แหละ จักราชนี่แหละ คืนนี้ พิลาภขาวนอนจักราชนะวันนี้นะ เนี่ยรู้ท้องฟ้าสวยงาม สวยงาม โอ้ย โอ้ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า แล้วกำลังจะลับขอบฟ้าสวย สวย ท้องฟ้าสวยงาม สวยงามมากเลย สวยงามมาก สวยงามมาก
เมื่อเช้านี่ปลานิลหนูก็ไปบ้านยาย